อันนี้ทางภาคเหนือเขาเรียกว่าวิหารหลวงลายคำ สำหรับญาติโยมที่จะมาขอพรองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าผู้ขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆของวัดป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ ขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดที่เราจะมาไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องมา ไหว้สักการะองค์หลวงพ่อตาหวาน บนวิหารหลวงลายคำของวัดป่าแดดก่อนเพราะฉะนั้นญาติโยมที่จะมาขอพรองค์พระพิฆเนศขั้นตอนแรกที่เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดต้องมาขอพรองค์หลวงพ่อตาหวาน การมาขอพรองค์หลวงพ่อตาหวานเราไม่มีธูปเราไม่มีเทียนให้คุณโยมได้จุดคุณโยมเนาะเพราะว่าวิหารหลวงลายคำหลังนี้เป็น แผ่นทองคำเปลวทั้งหลังคุณโยมเพราะฉะนั้นเราเลยไม่ขอความเมตตาญาติโยมไม่ให้จุดธูปอ่าไม่ให้จุดเทียนเพราะว่าควันธูปควันเทียนจะทำให้แผ่นทองคำเปลวเศร้าหมองเราก็เลยให้ญาติโยมที่มาขอพรองค์พระพิฆเนศเป็นขั้นตอนแรกให้มาขอพรองค์ท่าน ให้ตั้งจิตอธิษฐานประนมมือขอพรองค์ท่าน ให้องค์หลวงพ่อตาหวานประทานพรให้ครอบครัวญาติโยมอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ญาติโยมด้านไหนที่มาวัดป่าแดดแล้วต้องขึ้นมาไหว้หลวงพ่อตาหวานก่อนหลังจากไหว้พระเจ้าตาหวานเสร็จแล้วเราก็จะไปขั้นตอนที่สองจะไปที่ซุ้มสังฆทานต่อคุณโยมเนาะอ่าลงไปข้างล่างนะคุณโยมเนาะขั้นตอนที่สองคุณโยมเนาะอ่าคุณโยมอ่าตามตมามาคุณโยมมีอะไรจะถามถาม หลังจากที่เราไปไหว้หลวงพ่อตาหวานไปขอพรหลวงพ่อตาหวานมาเรียบร้อยแล้วเราจะมาบูชาชุดขอพรธัญพืชเก้าอย่างคุณโยมเนาะหรือว่าเครื่องพลีกรรมที่เราจะนำไปขอพรองค์พระพิฆเนศถ้าเป็นวันธรรมดาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เราจะมีชุดเล็กบูชาชุดละสี่สิบเก้าบาทนะคุณโยมเนาะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เราจะมีชุดใหญ่ผลไม้ที่ห้าอย่างแล้วจะมีเทียนอีกหนึ่งเล่มเขาเรียกว่าเทียนมหาโชคมหาลาภมหาเศรษฐีให้คุณโยมได้จุดชุดใหญ่นี้จะพอเฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์จะมีพราหมณ์เทวินถาธรรมมาเป็นเจ้าวิธีมาทำอารตีไฟเจิมหน้าผากให้ชุดใหญ่นี้จะมีเราจะทำมาเฉพาะคนที่มาจองเท่านั้นเพราะฉะนั้นญาติโยมที่อยากจะมาทำชุดใหญ่เรามีเบอร์โทรติดต่อพราหมณ์นะคุณโยมเนาะหลังจากที่เรามาบูชาชุดเล็กชุดใหญ่เรียบร้อยแล้วเราก็จะขึ้นไปบนหอมหาเทพที่เราจะขึ้นไปขอพรองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จหลังจากที่เราได้ชุดขอพรมาแล้วถ้าเป็นชุดเล็ก เราจะให้ญาติโยม นำน้ำมันมาเทลงตรงนี้ก่อนเอามาเทในตะเกียงเจ้าชีวิตเสร็จแล้วเราก็จะได้จุดธูปจุดธูปเสร็จแล้วเราจะอะไรมานั่งตรงนี้คุณโยมเราจะมานั่งท่องคาถาขอพรพรองค์พระพิฆเนศสามรอบห้ารอบเจ็ดรอบแล้วแต่เวลาอำนวยหลังจากเราท่องคาถาเสร็จแล้วญาติโยมก็จะได้นำธูปมาปัก เนาะนำธูปมาปักเสร็จแล้วก็จะนำเฉพาะเครื่องพลีกรรมเท่านั้นที่จะยกขึ้นไปขอพรองค์พระพิฆเนศระหว่างที่เราท่องคาถาเราต้องยกธัญพืชขึ้นมาให้เสมอหน้าอกตัวเองเราจะไม่วางกับพื้นเด็ดขาดเพราะพื้นที่ตรงนี้โยมผู้หญิงก็เหยียบขึ้นโยมผู้ชายก็เหยียบขึ้นของที่จะนำขึ้นไปขอพรองค์พระพิฆเนศต้องเป็นของที่บริสุทธิ์ต้องเป็นของที่สะอาดเท่านั้นที่จะขึ้นไปขอพรองค์พระพิฆเนศหลังจากที่จุดธูปเสร็จแล้วเราก็จะนำเครื่องพลีกรรมขึ้นไปข้างบนเนาะเราจะมีข้อสามคุณโยมเนาะขึ้นไปข้างบนได้เลยคุณโยมเนาะ หลังจากที่เราขอพรข้างล่างเสร็จแล้วคุณโยมเราจะมาทำตามข้อสามเราจะนำเครื่องพลีกรรมมาอยู่จุดนี้เราจะยกขึ้นเถอท่องคาถาที่อยู่ตรงหน้านี้อีกหนึ่งรอบหลังจากท่องคาถาเสร็จแล้วคุณโยมก็นำเครื่องพลีกรรมไปวางตรงหน้าแท่นวางตรงหน้าแท่นตรงนี้คุณโยมเนาะวางตรงหน้าแท่นตรงนี้วางตรงหน้าแท่นเสร็จแล้วคุณโยมก็กลับมาเนาะคุณโยมเนาะเรากลับมาลั่นสั่นกระดิ่งตรงนี้เก้าครั้งคุณโยมเนาะตรงนี้เขาเรียกว่าลั่นระฆังเก้าครั้งตัวนี้เนาะ ลั่นตัวนี้เก้าครั้งเสร็จแล้วเราจะมาขอพรผ่านเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าเจ้ามุสิกะหรือว่าหนูสองตัวที่เป็นองครักษ์ที่เป็นบริบาลขององค์พระพิฆเนศเรามาขอธุรกิจการงานของานของเงินขอตำแหน่งหน้าที่การงานขอสุขภาพเราต้องมาขอผ่านเจ้ามุสิกะตัวนี้เวลาเรากระซิบหูซ้ายให้ปิดหูขวาเวลาเรากระซิบหูขวาตรงนั้นให้ปิดหูซ้ายห้ามปิดหูคนขอเด็ดขาดที่สำคัญคุณโยมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราขอเจ้ามุสิกะตัวนี้จะนำสิ่งปัญหาต่างๆไปแจ้งให้องค์พระพิฆเนศทราบการงานการเงินธุรกิจการงานตำแหน่งหน้าที่การงานองค์พระพิฆเนศจะเป็นคนตัดสินใจจะประทานพรให้ญาติโยมข้อสำคัญที่สุดในการมาขอพรองค์ท่านองค์พระพิฆเนศวัดป่าแดดต้องขอได้ทีละอย่างคุณโยมสมมติว่าวันนี้คุณโยมมาขอการของานก็เอาหนึ่งอย่างก่อนห้ามมาขอทีละสามสี่อย่างเนาะสมมติว่าวันนี้มาของานก็ขอให้ให้ของานก่อนสำเร็จเสร็จแล้วคุณโยมก็มาข้างหน้าคุณโยมก็มาขอธุรกิจการงานให้เจริญรุ่งเรืองเข้าหน้าเพราะฉะนั้นมาทีละมาให้ขอทีละขั้นทีละขั้นคุณโยมเนาะหลังจากกระซิบหูซ้ายปิดหูขวาเรียบร้อยแล้วคุณโยมก็มาหยิบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์คุณโยมเนาะอันนี้เขาเรียกว่าน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์ตัวนี้เรานำมาจากเก้าบ่อด้วยกันคุณโยมเนาะนำมาจากเก้าวัดเก้าบ่อหลังจากหยิบน้ำมนต์ขึ้นมาเสร็จแล้วคุณโยมก็เปิดฝาตัวนี้คุณโยมเนาะเปิดฝาเสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐานให้เทลงบนตัวนี้คุณโยม เท ให้มัน เทเสร็จแล้วให้มันไหลผ่านแท่นมดึงศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ก่อนแล้วเอามือข้างใดข้างหนึ่งของคุณโยมมารองรับน้ำมนต์ให้มันไหลให้มันอยู่ในอุ้งมือตัวเองเนาะเอามือข้างใดข้างหนึ่งให้มันอยู่ในอุ้งมือให้มันพอประมาณสะบัดสะบัดให้มันนิดนึงเอามาประพรมบนศีรษะของท่านประพรมบนร่างกายของท่านก็จะได้เป็นสิริมงคลเนาะคุณโยมเนาะหลังจากเทน้ำมนต์เสร็จแล้วอ่าคุณโยมก็ลงไปข้างล่างเนาะคุณโยมเนาะขั้นตอนเราจะมีสิบขั้นตอนข้อที่สามถึงข้อที่เจ็ดจะอยู่ข้างบนคุณโยมเนาะแปด เก้า สิบเดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วเราจะไปลอดท้ององค์พระพิฆเนศข้อที่เก้าเราจะขึ้นไปอบเสาไม้สักทองหลวงข้อที่สิบเราก็จะกลับไปที่ราชสังฆทานอีกทีหนึ่งเนาะ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าข้อที่แปดลอดท้ององค์พระพิฆเนศคุณโยมทำไมเรียกว่าท้ององค์พระพิฆเนศอันนี้เขาเรียกว่าธรณีสงฆ์ก่อนที่คุณโยมจะก้าวผ่านธรณีสงฆ์ให้เอาเท้าขวานำหน้าก่อนยกเท้าขวาผ่านธรณีสงฆ์ทุกอย่างในชีวิตเราจะได้ก้าวหน้าตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจต่างการงานต่างๆจะได้ก้าวหน้าเอาเท้าขวานำหน้าก่อนคุณโยมตรงนี้แหละเขาเรียกว่าท้ององค์พระพิฆเนศเพราะองค์พระพิฆเนศจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยคุณโยมเราเรียกว่าลอดท้ององค์พระพิฆเนศคุณโยมคุณโยมเอาเท้าขวานำเข้ามาเสร็จแล้วก็บนตามลูกศรคุณโยมอ่าบนเข้ามาเลยคุณโยม อ่าบนเข้ามา อ่าเราจะลอดท้องสามรอบเนาะคุณโยมเนาะอ่าเราจะลอดท้องสามรอบอ่าระหว่างที่เราลอดท้องสามรอบเราท่องคาถาที่อยู่หลังป้ายขอพรเราจะมีสองหน้านะคุณโยมเนาะระหว่างที่เราวนสามรอบให้ท่องคาถาตรงนี้ไปเรื่อยๆให้มันครบสามรอบเสร็จแล้วคุณโยมก็มาไหว้มาขอพรนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะออกไปคุณคุณโยมเนาะเป็นอำนาจเศษวิธีในการลอดท้ององค์พระพิฆเนศต่อไปเราจะไปต่อข้อที่เก้าเราจะมีป้ายมีลูกศรชี้บอกทางให้เนาะคุณโยมเนาะอ่าจะเป็นขั้นตอนข้อที่เก้าเนาะคุณโยมเนาะ นี่คุณโยมเนาะอันนี้เป็นขั้นตอนข้อที่เก้าขึ้นมาอบเสาไม้สักทองหลวงคุณโยมเนาะการมาอบไม้สักทองหลวงเราต้องอบเสาเอกก่อนอันนี้เสาเอกอันนี้เสาโทเสาสองต้นนี้ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดงามที่สุดแพงที่สุดในจำนวนหกสิบหกต้นเสาทุกต้นเรานำมาจากประเทศพม่าเมืองหงสาวดีเพราะฉะนั้นกุฏิหลังนี้ใช้งบประมาณมหาศาลเวลาสร้างเสร็จแล้วเราจะเปิดเป็นศูนย์วิปัสสนากรรมฐานคุณโยมเนาะข้างบนก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นที่เดินจงกรมคุณโยมเดี๋ยวคุณโยมขึ้นไปดูได้นะคุณโยมเนาะเดี๋ยวอาตมาจะพาขึ้นไปดูเนาะปกติจะไม่ให้ใครขึ้นเนาะเพราะเรายังสร้างไม่เสร็จนะคุณโยมเนาะ อ่า ลานพวกนี้เป็นลานที่เราจะสอนให้ญาติโยมเดินจงกรมเนาะคุณโยมเนาะปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่เรามาร่วมกันทำบุญก็จะมาสร้างกุฏิหลังนี้อันนี้เป็นขั้นตอนที่เก้าขั้นตอนที่สิบเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะคุณโยมเนาะเราจะกลับไปที่ร้านสังฆทานอีกทีหนึ่งเนาะคุณโยมเนาะ
ในการท่องคาถาองค์พิฆเนศ คุณโยมจะสวดสามรอบห้ารอบเก้ารอบก็ได้แล้วแต่เราสะดวก
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะมาไหว้ องค์พระพิฆเนศ
หลังจากคุณโยม
มาขอพรองค์พระพิฆเนศเป็นขั้นตอนที่สิบเนาะคุณโยมเนาะขอลาขอลาภจากเจ้าเงินแสนขอโชคจากเจ้าเงินล้าน
ท่องคาถาเรียบร้อยแล้วคุณโยมก็นำชุดขอพรก็มีเราก็มีไว้ด้านบนกระซิบหูซ้ายให้ไปดูขวาให้ไปหูหนูคุณโยมเนาะ
เต่านี้เป็นเต่าจริงคุณโยม
กระซิบนี้หมายถึงสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราอยากให้สำเร็จ
ที่มันตายเพราะว่ากินอาหารเป็นพิษ เมื่อก่อนเราเลี้ยงอยู่ที่
สิ่งที่เราอยากสมหวังคุณโยมก็ขอผ่านตรงนั้นแล้วหัวมันเราก็มีไว้ด้านบนแล้วคุณโยมเนาะ
ตรงนั้น เป็นเต่าคู่บุญของวัดป่าแดดเนาะคุณโยมเนาะเราเลยเอามาสตัฟ
แปดเก้าสิบก็เดินออกมาด้านล่างคุณโยมกราบพระประธานมาหรือยัง
ให้ญาติโยมมาขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภ
ถ้ายังเดี๋ยวคุณโยมไปกราบพระประธานแป๊บนึงก่อน
เราจะมาบูชาแผ่นทองแล้วปิด
แล้วค่อยบูชาตรงนี้เนาะ
เจ้าเงินแสนก่อนแล้วมาปิดเจ้าเงินล้านการปิดทองเต่าเราก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจการงานเป็นเจ้าสัวใหญ่เป็นบิ๊กใหญ่เป็นบิ๊กบอสเราให้ปิดที่ปากเต่าโยมเนาะถ้าเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักเรียนนักศึกษาเราให้ปิดที่หัวเต่าถ้าเป็นข้าราชการทำงานข้าราชการอยากมีโชคมีลาภอยากเลื่อนตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ให้ปิดที่ท้องเต่าถ้าเป็นนักเก็งกำไร นักค้าออนไลน์ เป็นพนักงานห้างร้าน นักขายประกันต่างๆ เราให้ปิดที่เท้าเต่า ถ้าอยากได้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน อยู่เย็นเป็นสุขให้ปิดที่ตัวเต่า ห้าจุดหก ตำแหน่งด้วยกันในการมาขอโชคขอลาภจากเจ้าเงินล้าน เจ้าเงินแสน แล้วก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดในการมาขอพรองค์พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เทพเจ้าผู้ขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆของวัดป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ เนาะคุณโยมเนาะอ่าอันนี้เป็นขั้นตอนที่สุดอ่าสุดท้ายเนาะคุณโยมเนาะอาตมาก็ขออวยพรอวยชัยให้ญาติโยมทุกทุกท่าน อยู่ดีมีสุขสุขภาพพลานามัยแข็งแรงรวยรวยเฮงเฮงทำกิจการงานใดก็ให้ได้สำเร็จสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ ขอให้องค์พระพิฆเนศประทานพรให้โยมญาติโยมทุกทุกท่าน ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านด้วยอนุโมทนาสาธุให้โยมโชคดีทุกๆคนเนาะคุณโยมเนาะอ่า